สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ตาเบนกินเที่ยวสร้างครับผม อ่า วันนี้ตาเบนก็ แวะผ่านมานะครับผมนะ มาเจอสวนดอกไม้ครับผม
Okay.
นะครับ เดี๋ยวตาเบนจะพาเข้าไปดูครับผมนะ ก็จะมีค่าเข้านะครับผมนะ เนี่ยครับ ค่าเข้าก็ ยี่สิบบาทครับผม ท่านละยี่สิบบาทครับ ค่าเข้าชมครับผม แปลงดอกคัตเตอร์ครับผมนะ นี่ก็ผลงานจาก นิสิตนักศึกษานะครับนะมขครับผมนะ หรือมขอนแก่นนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ จัดสวนได้สวยมากครับผมนะ แปลงดอกคัตเตอร์ จาก นิสิตนักศึกษาครับผม นี่ปลูกไว้ครับนะ ก็เจอพิษโควิดครับผม ก็มาทำรายได้ครับผมนะ ตัดขายไม่ออกครับ นี่ เอามา จัดสวนแล้วครับผมนะ ให้พ่อแม่พี่น้องมาถ่ายรูปครับผม นี่ครับ เดี๋ยวตาเบนจะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผมนะ นี่ครับ มีผู้คนมากมายครับผมนะ เข้ามา ถ่ายรูป ไว้เป็นที่ระลึกครับ ดอกไม้กำลังเบ่งบานครับผมนะ สวยๆเลยครับคุณผู้ชม มาเลยครับ เดี๋ยวตาเบนจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูครับผมนะ ครับ สุดท้ายนะครับ ตาเบนกินเที่ยวสร้างครับผม ก็มาเก็บภาพบรรยากาศดอกไม้ดอกคัตเตอร์ให้ดูนะครับผมนะ สวยๆเลยครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับนะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาเบนนะครับได้ทำคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับผม ไปกับภาพบรรยากาศสวยๆครับผมนะ ดอกไม้งามๆครับผมนะ ลาไปก่อนครับผมนะ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ บ๊ายบาย